โอ้โห
ก่อนดูรายการคุยแซ่บโชว์
เอ้ยอย่าลืม Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งโอ้เต้นทำไมเนี่ยวุ่นวาย
ค่ะ
พี่เป๊กอะเป็นพี่สาวของจ๊ะดูแลจ๊ะดีแบบนี้นอกจากเขาดูแลจ๊ะดีแล้วจ๊ะก็ดูแลตัวเองได้ดีนะเพราะว่าพี่นั่งอยู่ตรงเนี้ยได้กลิ่นเขาแบบว่า
ค่ะ
แหมเขาหอมอยู่แล้วพี่ยังไม่กล้าพูดเลย
แล้วยังบอกว่าแจ็คธนพลไม่ค่อยบริการทางจิตเขาทำไมเขาหอมขนาดนี้
พี่แต่งงานแล้ว พี่แต่งงานยังได้กลิ่นเลยไม่รู้จะพูดยังไงเนี่ย
เนาะ
ไม่พี่อย่างนี้คือหนูต้องบอกก่อนว่าถ้าใครได้ติดตามจ๊ะเนี่ยอันนี้ไม่ได้เป็นคอนเทนต์เลยนะคะ
อือหือ
จ๊ะเป็นคนที่มีกลิ่นตัวแรงนะ
ฮะ
จริงๆจนเป็นข่าวอ่ะคือแบบว่าเคยมีแบบว่าไปเล่นงานอ่ะพี่ห้างห้างหนึ่งไปเล่นงานเงี้ยคนกำลังจะเดินมาขอถ่ายรูปอ่ะต้องเดินออกไปอ่ะแล้วบอกหนูเลยว่าพี่จ๊ะได้กลิ่นตัว
ทำไม
แบบหมาย
จนเราต้อง
ถึงเต่าเราอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่เป็นคนที่มีกลิ่นตัวแรงมาก
เหรอ
อืม
มากพี่แล้วเมื่อก่อนเนี้ยเราอ่ะเป็นคนที่ไม่เคยใช้น้ำหอมเลยใช้คำนี้ดีป่ะ
อืม
จนแบบว่ามาดามฟินเนี่ยเขามาติดต่อหนูเป็นพรีเซนเตอร์ตอนหนูอยู่
อ่า
RS นะคะเราก็เลยได้ลองใช้แล้วมาดามฟินเนี่ยจะบอกว่าเป็นน้ำหอมที่ฉีดตอนเช้าเนี่ยอยู่ได้ยันเช้าอีกวันหนึ่งถ้าเราไม่
ค่ะ
อ๋อที่กลิ่นที่พี่ได้ยินที่ได้กลิ่นตอนนี้ก็คือมาดามฟิน
อาบน้ำ ใช่ค่ะ
แล้วปกติเราเป็นคนชอบฉีดน้ำหอมไหม
ปกติตอนแรกเนี่ยเป็นคนไม่ชอบเลยไม่ชอบเลยเพราะเป็นคนแพ้ง่าย
อืม
อืม
แต่ตั้งแต่เป็นพรีเซนเตอร์พอเป็นพรีเซนเตอร์เนี่ยเราก็จะได้ใช้เราต้องได้ใช้ก่อนใช่ไหมพี่ว่าเอ้ยดีไหมหรืออะไรยังไงเพราะจ๊ะเนี่ยเป็นคนตรง
อืม
ถ้าแบบว่าเอ้ยพี่กลิ่นมันไม่อยู่ว่ะไม่ได้ว่ะอะไรเงี้ยหนูจะบอกตรงๆ
<laughs> กลิ่นไม่อยู่
บอก จริงหนูจะพูดเลยพี่มันไม่ได้ว่ะมัน
อ้าวแล้
เออ
ไม่อยู่
วจะใช้แล้วของเขาติดใจอะไรของเขา
ติดใจเอาจริงๆนะคะมาดามฟินเนี่ยไม่ต้องเป็นจ๊ะพูดหรอกใครพูดก็ได้แล้วคนก็รู้อยู่แล้วคือจริงๆเนี่ยมาดามฟินเนี่ยเป็นน้ำหอมที่ฉีดปุ๊บเนี่ยอย่างที่หนูบอกไม่ว่าคุณจะอยู่ตรงไหนคนจะรู้เลยว่าอันนี้เป็นกลิ่นมาดามฟิน
อืม อืม
อืม
และที่สำคัญเลยนะติดทนนานมากมากๆเลยแล้ววันนี้จ๊ะเนี่ยมาพร้อมกับน้ำหอมตัวใหม่ อันนี้คือโซเซ็กซี่
นี่
นะคะเป็นชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าเซ็กซี่มากและที่สำคัญนะคะพรีเซนเตอร์คุณดิว
อ๋อจำได้จำได้เอ้าโซเซ็กซี่มันดียังไง
ดียังไงพี่ค่ะอันนี้นะคะเป็นเซ็กซี่ที่แบบว่าหวานหวานแบบว่าซ่อนเปรี้ยวอยู่คือแบบเซ็กซี่นะแต่แบบแอบซ่อนอยู่แต่เซ็กซี่มากแต่
อืม
ฉีดปุ๊บผู้ชายถอยกระเป๋าให้ใหม่เลยใบหนึ่งอย่าง
ซ่อน
เฮ้ยใจเย็นไม่ขนาดนั้น
เงี้ยป่ะฮะ
หนูจะบอกว่าอันเนี้ยนะเป็นกลิ่นที่พี่แจ็คชอบมาก
อืม
คือเขาชอบคือเขาจะบอกเลย
อ๋อ
บางวันเนี่ยเราอะเป็นผู้หญิงที่แบบหนูไม่ได้ผู้หญิงที่แต่งตัวหรือเป็นผู้หญิงที่ดูแลตัวเองบางวันไม่ได้ฉีดเนาะพี่แจ็คจะบอกหนูฉีดน้ำหอมยัง คือด้วยความที่เขาอะกลัวภาพลักษณ์เราด้วยออกไปข้างนอกเจอเหงื่อและประเทศไทยเนี่ยร้อนมากใช่ไหมพี่ <laughs> ออกไปเหงื่อออกนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ใช่แล้วเหงื่อออกกลิ่นเขาเพี้ยนไหมอยากรู้
เออ
อ่ะกลิ่นเนี่ย
ไหนลองฉีดสิพี่ขอเป็นแจ็คสักวันหนึ่งลองฉีดสิ
เออ เฮ้ ยมา
ฉีดสิ
<laughs> พี่จริงๆเนี่ยเขาจะฉีดแค่นิดเดียวใช่ไหมฉีดนิดเดียวอ่ะ
ฉีดนิดนะ อาฉีด พี่แต่งงานแล้วพูดไม่ได้
<laughs> คือจะบอกว่ามันหอมมากหอม
อ่า
จริงหอมจริงหอมจริง
แบบ หอมแบบหอมแบบหอมเลยหอมดี
หอม สำหรับพี่สำหรับผู้ชายคือหอมหวานหอมแบบหอมนะหอมนะหน้าเข้าไป โอบ
แต่ว่ามันจะมี
หนูว่าเอาจริงๆถ้าฉีดอันนี้ไม่ใช่แค่โอบแล้วล่ะผู้ชายอะเอาจริง
น่าจะรวบแล้วแหละน่าจะรวบแต่ว่านิดนึงน้ำหอมกับเมืองไทยอย่างที่จ๊ะบอกอ่ะคือเหงื่อเราจะเยอะมากเลยกลัวเวลามันไปผสมกับเหงื่อแล้วกลิ่นมันจะเพี้ยนหรือเปล่าไอโซเซ็กซี่เนี่ย
ค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยเวลาเขาผสมกับเหงื่อเราเนี่ยของมาดามฟินเนี่ยเขาชัดเจนอยู่แล้วนะคะเขาจะเป็นอะไรที่แบบว่า มันจะเป็นกลิ่นของเราอยู่แล้วเขาเป็นแบบว่าเป็นมาตรฐานของเขาอยู่แล้วนะคะแล้วก็กลิ่นเนี่ยไม่หายแน่นอนถ้าสมมุติว่าเจอแดดเยอะๆแล้วแบบว่าเหงื่อเยอะอะไรเงี้ยกลิ่นก็ยังอยู่อันนี้หนู confirm
เอางั้นแสดงว่าแฟนรายการคุยแซ่บโชว์แฟนของจ๊ะที่ดูทั้งประเทศตอนนี้
ค่ะ ค่ะ
แนะนำตัวนี้โซเซ็กซี่
ใช่อันนี้โซเซ็กซี่แต่มีอีกตัวหนึ่งที่อยากแนะนำอันนี้เป็นแบบว่า กลิ่นใหม่แล้วก็มาเปิดตัวที่นี่ที่แรก
นี่คืออันนี้ไม่เคยเห็น
เซ็กซี่มีค่ะ
คืออะไรอ่ะ
เซ็กซี่มีหนูจะบอกว่าเป็นน้ำหอมที่แบบเซ็กซี่นะพี่แต่เซ็กซี่แบบเด็กๆอ่ะ
อุ๊ย
คือแบบว่าตอนนี้เรา30ใช่ไหมพี่ฉีดปุ๊บ
ขอลอง
เฮ้ย
15อันนี้ดีอันนี้ดีเลยนี่ดีเลยหนูบอกเลย
แป๊บนึง จ๊ะ พี่ขอเป็น 18ได้ไหมเอาตามกฎหมาย
แค่จับก็รู้สึก 18
เอา 18
<laughs> และหนูจะบอกว่าผู้ชายอ่ะชอบกลิ่นนี้
อาฉีดก่อนขอไปดมอีกทีแต่ขอไป18 นะ
เป๊กเป็นคนฉีดค่ะพี่มาแล้วโอ้ยคุณพีเค
พี่ไม่อยากดมไป พี่รักถามากพี่ชอบถาขี่จักรยาน
อุ้ยกลิ่นน่ารักกลิ่นน่า
ให้
กลิ่นน่า
รัก
น้องขอดมหน่อยขอดม
รัก
กลิ่นน่ารัก
หน่อยให้น้องไปให้น้องไป
คือหนูจะบอกว่า
จ้าไป
ว้ายคุณผู้ชมต้องซื้อกลิ่น
คือ
จ้าเดี๋ยวก่อนจ้าฉีดก่อน
น่ารักมาก
อันนี้ดีหนูบอกว่า
กลิ่นน่ารักมาก
อ้าวฉีด
อันเนี้ย ฉีดปุ๊บเนี่ยมันเป็นกลิ่นที่แบบเตาะแตะใช้คำนี้
ปีนี้เท่าไหร่นะ
31ฉีดปุ๊บเตาะแตะเลย
กลิ่นน่ารักมากเหมือนอาบน้ำอยู่ตลอดเวลาเข้าใจไหมคะกลิ่นแบบ
พี่พูดไม่ได้ผิดกฎหมาย <laughs> หอมมากอันใหม่นี่หอมมากหอมมาก
มันน่ารัก มันน่ารัก หอมมากและเปิดตัวที่นี่ที่แรกนะคะทุกคนค่ะจะบอกว่าวันนี้นะจะมาแบบโปรโมชั่นพิเศษมากๆเลยนี่คุณวันนี้ไม่ใช่แค่น้ำหอมอย่างเดียวน้ำหอมเนี่ย2
ว้ายกลิ่นหอมมาก
ขวดนะคะโซเซ็กซี่กับเซ็กซี่มีนะคะแล้วก็แถมโลชั่นอีก2 หลอดนะคะโลชั่นก็ไม่เคยขายที่ไหนมาก่อนมาที่นี่ที่แรกปกติเนี่ย4 ชิ้นอย่างเงี้ยพี่เกือบ 4,000 บาทวันนี้มาแค่
ค่ะ
1,590 บาท
ฮะ
ทั้งหมดนี้เหรอ
1,590เหรอหมดมือนั่นน่ะเหรอ
จริงเหรอ
ใช่ค่ะ
ว้ายราคาดีมาก
เดี๋ยวกันแล้วจ๊ะมาเสียเวลาทั้งหมดเพื่อแค่
แค่
1,590 บาทมันถูกขนาดนี้นะ
ถูกมากและที่สำคัญหอ
บ้า
หอมมากเวอร์
มมาก ย้ำเลยหอมมากที่รักค่ะใครที่สนใจนะคะตอนนี้นะคะ add ไปที่ LINE add นะคะ @fin9 นะคะมี at ด้วยนะคะ FIN9 นะคะหรือว่าโทรค่ะ 021146466 นะคะ4 ชิ้นนี้เกือบ 4,000 วันนี้แค่ 1,590 บาทเท่านั้น
ขอลองโลชั่นไอ้ขวดม่วงนั่นหน่อยได้ไหม
จ้าพี่ถาม
อุ้ยอันนี้ไม่เคย
เฮ้ยพี่
เนี่ยพี่
ลอง
ถามนะ
ลองหน่อยเพราะว่า
ที่ไหนเลย
ใน
กลิ่นน้ำหอมเขาเลิศมากเลย
จ้าในฐานะพรีเซนเตอร์เอาจริง
ค่ะ
คุณแฟนคือเขารู้ว่ามาดมแต่ว่าเคยแอบใช้ไหมเพราะพี่เคยใช้แอบใช้โลชั่นของคุณภรรยา
อ่ะ คือพี่แจ็คเนี่ยไม่เคยใช้โลชั่นเพราะว่าเขาเป็นผู้ชายเนอะพี่เนอะเขาก็จะไม่ใช้โลชั่นแต่เขา
เอาเฮ้ย พี่เป็นผู้ชาย
อ๋อเหรอ <laughs> แต่เขาเนี่ยจะฉีดน้ำหอมเขา
อ๋อเหรอ
ชอบมาก ชอบมาก
นี่
เธอจ๊ะแต่ว่า
คือ
ปกติ
เธอทาโลชั่นคือหมดไปครึ่งขวดเลยนะบีบเมื่อกี้คือบีบเยอะใช่
จริงเหรอ เฮ้ยหนูทาเยอะจริงแต่หนูจะบอกว่าหลายคนเนี่ยชอบคิดว่าพี่จ๊ะโลชั่นก็หอมแล้วและน้ำหอมก็หอมอีกถ้าฉีดปนกันล่ะมันจะตีกันไหมไม่ตีค่ะทุกคนมันเป็นอะไรที่แบบว่าลงตัวมากๆแต่บางคนแบบว่าถ้าได้ไป4ชิ้นแบบนี้ที่รักค่ะวันนี้คุ้มมากๆเพราะบางทีเนี่ยคุณทาแค่โลชั่นอย่างเดียวเนี่ยจบแล้วนะ
เออ อืม คุณ
จริง
แล้วยิ่งใช้คู่กันนะทับกันไปอย่างนี้นะเหมือนฝังเข้าไปในผิวเลยความ
เอา
จริงๆ
หอมอะ
อย่างนี้เอา
พี่
ไม่ว่าใครจะดมไม่ว่าใครจะ
บอกเบอร์ก่อน
ทำยังไงถูจมูกเลิศ
เป็กกี้แฟนรายการอยากได้ 021146466 หรือว่า Line @fin9 FIN แล้ว 9 นะโทรมาได้ตอนนี้นะครับเดี๋ยวก่อนนะแล้วโปรโมชั่นนี้มีหมดเขตไหม
โอ้โหพี่วันนี้เป็นโปรโมชั่นที่เปิดตัวตัวนี้จ้ะ
หอมมากจ้ะพูดเลยจ้ะ
อ๋อ
เป็นโปรโมชั่นที่เปิดตัวตัวนี้ที่รักขายยังไม่เคยเปิดตัวขายที่ไหนมาก่อนที่นี่ที่แรกและเป็นจ้าที่เปิดตัวแม่
อยากให้ลอง อืม
วันนี้จ้ามาทั้งทีที่รักขานี่4ชิ้นนี้นะคะปกติเนี่ยเกือบ 4,000 บาทวันนี้เหลือแค่ 1,590 บาทใครที่สนใจนะคะ add ไลน์มาที่ @fin9 นะคะหรือว่าโทร 021146466 บอกเลยว่าคุณได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอน
เป็กกี้ปกติราคานี้
คุณ
1,590 บาทหลายคนทางบ้านบอกว่า ไม่แพงแต่
ไม่แพง
มีก๊อปเพราะฉะนั้นบอกคุณผู้ชมเลยนะครับว่าถ้าจะซื้อของถ้าจะซื้อ
อ่า
จะไปทาอะไรตรงนั้นแล้ว พี่แต่งงานแล้วพี่ไม่ดู
<laughs>
เอาเหรอโอ้ย
ถ้า
เธอจ๊ะกล้องก็ไม่ได้สับสวิตช์มาจ้ะเพราะว่าตากล้องตอนนี้มือขยับกล้องไม่ได้แล้ว
<laughs> เอาอย่างนี้ตอนนี้มันมีของปลอมระบาดด้วยจ๊ะ
อยากกดโทรศัพท์ซื้อน้ำหอม
ค่ะ
บอกหน่อย
จริงๆเนี่ยของปลอมเนี่ยมีมาเยอะมากเยอะมากๆที่รักค่ะแต่ถ้าใครได้ของปลอมรู้เลยว่าปลอม ระวังนะคะของปลอมเนี่ยเขาแบบว่าเขาจะแบบก๊อปเพจแล้วก๊อปรูปก๊อปทุกอย่าง
เธอ บางคนไม่รู้แล้วก็มาติดติงว่าทำไมไม่หอมติดเหมือนแบบมาพูดในรายการเลยซื้อในรายการสิจ๊ะแล้วคุณจะรู้ว่าข่องจริงกับของปลอมมันคืออะไร
ใช คือจะบอกว่าของปลอมทุกวันนี้ไม่ใช่ราคาถูกแล้วด้วยนะราคาพอๆกับของจริงแล้วด้วยนะคะที่ราคาเพราะฉะนั้นนะคะถ้าคุณซื้อในรายการเนี่ยของแท้แน่นอนและที่สำคัญนะคะจะต้องเป็น3บัญชีนี้เท่านั้นนะคะที่ราคาเวลาโอนเงินเนี่ยดูบัญชีให้ดีๆนะคะจะเป็น3บัญชีนี้เท่านั้นนะคะ
อืม อืม อืม
อ๋
ที่รัก
อืม
แต่ถ้าเอาแบบมั่นใจเลยโทรมาเลยตอนนี้
อ
021146466 หรือว่า add ไลน์ @fin9 นะคะปกตินะคะเกือบ 4,000 บาทวันนี้แค่ 1,590 บาทเท่านั้น
สแกน QR code ที่หน้าจอเลยค่ะคุณผู้ชมแล้วบอกได้เลยนะว่า2กลิ่นเนี้ยคุณหอมจริงๆ
ค่ะ
เป็กกี้ชอบไปไหน
ซึ่งมาดามฟินน่ะอย่างที่ทุกคนทราบดีว่าหอมอยู่แล้วแล้ววันนี้เป๊กบอกได้เลยว่า2กลิ่นนี้เป็นอีก2กลิ่นที่คุณไม่ควรพลาดสีชมพูอ่ะเป๊กยังไม่ได้ลองแต่ว่าเป๊กลองสีม่วงเนี่ยเซ็กซี่มีซึ่ง
จ้าเดี๋ยวพี่ขอสีชมพูให้เป็กกี้หน่อยนะ
มัน หอมมากหอ
ได้พี่
เพราะนี่คือน้องรักของพี่
มมาก
ได้
ค่ะ
รีบโทรเลยแล้วกันนะครับที่
พี่
021146466 หรือว่า Line @fin9 ผมไม่รู้นะว่าโปรโมชั่นนี้จะมีพิเศษขนาดไหนแต่ตราบใดที่ยังเห็นหน้าเธออยู่ที่คุยแซ่บโชว์คุณได้โปรโมชั่นนี้แน่เลยพักกันสักครู่ช่วงหน้ามาแซ่บกันต่อที่คุยแซ่บโชว์ครับ
โทรค่ะหอมจริงๆคุณเลิศมาก
ดูรายการคุยแซ่บโชว์เสร็จแล้วอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ